ก็ขออนุญาต อาจารย์พระมหากาว นาควโร ผู้ช่วยเจ้าวาด ก็ไปเจอภาพ ที่อาจารย์ลงเฟซก็เห็นว่ามีประโยชน์ ก็ขอมาทำภาพเก่าเล่าเรื่องลงใน กลุ่มของวัดป่า ก็เคยไปอยู่ห้องอาจารย์ มหากาวที่วัดปากน้ำครึ่งเดือนปี 2533 ไปอบรมบาลี ก็อาศัยความเมตตาของท่านเจ้าคุณนิกร ซึ่งไปพักอยู่ห้องอาจารย์มหากาวครึ่งเดือนที่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ก็เพิ่งได้ทราบว่า อาจารย์เจ้าคุณพระศรีปริยัติโกศลนั้น เป็นผู้ให้ ไตรสรณคม เรียกว่าเป็นพระกรรมวาจาจารย์ของอาจารย์มหากาวทีแรกก็มีความคิดอยู่ตลอดว่า ท่านเจ้าคุณพระวิสุทธิวงศาจารย์เป็นพระอุปัชฌาย์ก็ไม่เห็นภาพเนี่ยเพิ่งรู้ว่าอ๋อ หลวงพ่อใหญ่เป็นพระอุปัชฌาย์ของอาจารย์มหากาว ซึ่งบางสิ่งเราก็ ไม่รู้มาก่อน เมื่อ วันพระก่อนนู้นท่านเจ้าคุณก็นิมนต์ไป เทศ เนื่องจากว่าคนที่ตายก็เป็นญาติท่าน เป็นอัมพฤกษ์หลังท่านหน่อยหนึ่ง แต่ก็มีอาการหนักกว่าอาจารย์ ซึ่งก็ต้องดูแลตลอด แต่อาจารย์นั้นเป็นก่อนแต่ก็มาเสียทีหลังท่านก็เล่าให้ฟัง ในขณะที่นั่งรถไปกับท่าน ท่านก็เล่าถึงประวัติต่างๆ เก่าๆบางเรื่องที่ วัดใหม่โพงามเรื่องที่อยู่สามชุกสองพี่น้อง ส่วนมากแล้ว ท่านก็จะไปกับ ผมไปกับพระครูอมรพุทธิกิจ อมรสุภกิจ ไปทางกรุงเทพบ้างวัดนางชีไปเยี่ยมญาติ แล้วก็ไปวัดใหม่โพงาม หรือเคยไปทะเลกับท่านส่วนมากก็ไปกับ ทิดยอดกรรมการวัดเป็นผู้ขับรถให้ บางทีก็ไปกับอาจารย์ตีท่านก็ นิมนต์ ผมกับพระครูอมรไปเป็นเพื่อนบางทีพระครูอมรไปผมก็ไม่ได้ไปบางทีผมไปพระครูอมรก็ไม่ได้ไป สิ่งที่ได้จากท่านหลายๆอย่างที่ท่านเล่าให้ฟัง และโดยเฉพาะท่านจะเป็นพระที่มีความสันโดษ บางทีนั่งรถไป ท่านซื้ออะไรมาฉันเนี่ยท่านก็บอกว่าฉันให้หมดเสียตังค์แล้วฉันให้หมด คือท่านนั่งแล้วนั่งไปกรุงเทพวัดนางชีก็ท่านก็ซื้อข้าวเกรียบกุ้ง นี่มันเหลือหน่อยหนึ่งผมก็เอาเก็บไว้ ท่านก็บอกว่าซื้อแล้วเนี่ยต้องพยายามฉันให้หมดเสียดายตังค์ นี่เรียกว่าท่านเป็นผู้ที่มีความประหยัดมีความมักน้อยมีความสันโดษ ก็ ท่านก็เล่า ให้ฟังหลายเรื่องด้วยกัน นั่งเป็นชั่วโมงท่านก็คุย เรื่องประวัติเก่าๆเรื่องการเรียนหนังสือ การเป็นพระใหม่ท่านก็สอน สรุปแล้วที่ผมอยู่วัดป่าปัจจุบันเนี่ยก็เพิ่งรู้ว่า โยมแม่ท่านฝาก ท่านก็เล่าให้ฟังว่าโยมแม่พูดอย่างนี้อย่างนี้ ก็เพิ่งรู้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก่อนนู้นเอง เมื่อก่อนมาท่านก็อยู่บนศาลาอยู่ตรงข้ามกับหลวงพ่อ มีอาจารย์นวลอยู่แอบเสาอยู่มีตู้บังอยู่หน่อยหนึ่ง ท่านก็บอกโยมแม่ฝากไว้ ท่านก็บอกว่าไม่ต้องห่วง บอกว่าท่านมาที่นี้ไม่มีญาติเจ้าคุณบอกว่าไม่เป็นไรดูแลให้ ท่านก็ฝากไว้ หลายอย่างเหมือนกันท่านก็พูดนั่นแหละไม่ได้ฝากหรอก แต่ว่ามีกิจกรรมบวชเนคขมะบวชเณรก็เอาเณรมาธุดงค์มาปฏิบัติธรรมที่ บ้านใหม่โพงามบ้างเพื่อจะได้มีกิจกรรม ต่างๆอยากจะให้โยมมาปฏิบัติธรรมอยากให้มีการเข้าค่ายที่นู่น เพื่อจะได้ดึงศรัทธาญาติโยมไว้ ก็บอกว่าครับ มีโอกาสก็จะไปก็บอกอาจารย์ว่า ช่วงโควิดมันเขาห้ามจัดกิจกรรมต่างๆจึงไม่ได้ไปก็รับปากท่านครั้งหนึ่งแล้วแหละ ก็ขอบุญที่ได้บวชพระบวชเณร ได้สอนญาติส่วนโยมอุทิศให้ท่านไปสู่สุคติในสัมปรายภพด้วยเถิดสาธุ